ครูใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่วิชาญครับ และผู้ฟังอสมททุกท่านครับ
ครูใหญ่ บอกว่ามีข่าวดีมาตรการลดหย่อนภาษี โรงเรียนไทยคอมร่วมกับเดป้าร่วมกับ กรมสรรพากร มีมาตรการอย่างไรนะครับต้องเข้าสู่กระบวนการอย่างไร จึงจะได้ ลดหย่อนภาษีครับครูใหญ่ครับเชิญครับ
ครับ มาตรการนี้เป็นมาตรการที่ ต่อเนื่องมานะครับของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้า นะครับแต่ก่อนเรื่องการลดหย่อนภาษีเนี่ยครับตอนปลายปีสิ้นปี นะครับบริจาคโน่นนี่นั่นก็ดีครับแต่พอมีสำนักงานดีป้านี่ครับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล นะครับซึ่ง ในช่วงหลังเนี่ยครับ ในหาดใหญ่เราก็ มีสำนักงานเนี่ยมาตั้งอยู่ที่ควนลังครับพี่วิชาญครับ นะครับเมื่อปีที่แล้วครับการประกาศให้สถานการศึกษา นะที่มีหลักสูตรพัฒนาคนด้านดิจิตอลครับ นะ เพื่อเข้าสู่มาตรการ ลดหย่อนภาษีให้นิติบุคคล นะครับสองเท่าครึ่งหรือว่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางโรงเรียนไทยคอมร่วม กับสำนักงานดีป้าที่ เขตภาคใต้นะครับที่ควนลังก็ได้จัดแถลงข่าวเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วครับวันที่ห้ากรกฎาคม อีกหน่วยงานหนึ่งครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วย เหมือนกันที่ได้รับขึ้นทะเบียนเนี่ยครับคือมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับผมครับ นำโดยดรกอดดรวิทยวัฒน์ด้วยนะครับที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็ได้มาตรการมาตรการเดียวกันครับผมครับพี่วิสารครับ
กระบวนการเนี่ยเหมือนสมมุติว่าผมเนี่ยผม มีบริษัท กลุ่มสื่อทางไทยอยู่เป็นบริษัทของผม ถ้าผมอยากจะได้รับการลดหย่อนภาษี ผมจะต้องดำเนินการทำอย่างไรครับครูใหญ่
ในช่วงวันที่ หนึ่งมกราถึง สามสิบเอ็ดธันวาหกแปด หนึ่งมกราหกหกที่ผ่านมาแล้วนะครับหกเจ็ดก็ผ่านมาแล้วนะครับ ในรอบนี้นะครับทางมาตรการนี้ ได้ให้ผู้ขึ้นทะเบียนเนี่ยระยะสามปี ตามมาตรการนี้ครับชื่อเร่งผลิตคนดิจิตอลครับชื่อชื่อเป็นภาษาเรียกนะครับ ทางองค์กรของพี่วิชาญนิติบุคคลเนี่ยครับ ต้องจัดหลักสูตรอบรมพัฒนาคนซึ่งมีสามส่วนครับ หนึ่งก็คือ พัฒนา พนักงานทั่วไป นะครับสอง พัฒนาระดับผู้จัดการ สามพัฒนาผู้บริหารระดับสูงครับพี่วิชาญครับ เมื่อ นัดหมายว่าจะ อบรมหลักสูตร บริหารระดับสูงเรื่องดิจิตอลเรื่องอะไรก็ ปรึกษาคุยกันว่าท่านมีความต้องการให้เราช่วยดิจิตอลเรื่องอะไรเช่นเอาดิจิตอลมาช่วยอบรมค้าขายดิจิตอลมาอบรมสร้างสื่อก็ อ่ารวมไปถึงการช่วยกันสร้างด้วยครับ เมื่อมียอดสมมติว่ามีค่าใช้จ่ายออกมาหนึ่งแสนบาทพี่วิชาญครับ ผมก็โรงเรียนไทยคอมผมก็ออกใบเสร็จหนึ่งแสนบาทพี่วิชาญสามารถนำค่าใช้จ่ายหนึ่งแสนนี้ไปหัก นะลดหย่อนค่าใช้จ่ายทั่วไปหนึ่งแสนบาทได้ปกติ แต่ พอไปกรอกคำชำระภาษีตอนปลายปีพี่วิชาญ หรือกลางปี มันมีหัวข้อหน้าสองข้อสิบสาม สามารถลดหย่อนได้เพิ่มเติม นะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังกำไรสุทธิครับคำนี้นะครับได้คำแนะนำมาจากสำนักงานสรรพากรเขตครับที่เป็น ต้องบอกว่าเราก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงเขาเขาเป็นพี่เลี้ยงเรานะครับ ในการอบรมครับผม
ครับ ครูใหญ่ เข้าร่วมโครงการมานานหรือยังนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการร่วม กับ บริษัทไหนไปแล้วบ้างอย่างไร ลองเล่าประสบการณ์ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยแล้วก็ทำไมข่าวเรื่องนี้ จึงไม่ค่อยโด่งดังหรือว่าไม่เป็นข่าวที่ ออกมาให้ได้รับรู้อย่างกว้างขวางและแพร่หลายเนี่ยมันติดขัดอะไรอย่างไรครูใหญ่เชิญครับ
ครับข้อแรกก่อนครับในระยะโรงเรียนไทยคอมที่ได้นะครับโรงเรียนไทยคอมกับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เราได้เมื่อกลางปีที่แล้วครับพี่วิชาญครับเรามาได้ช่วงกลางครับช่วงเพิ่มเติม ผู้ขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมเราไม่ได้เริ่มต้นจาก วันที่หนึ่ง มกราคมหกหกตามประกาศพรบร่วมกันระหว่างสรรพากรกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับนะครับเราไม่ได้เริ่มต้นแต่เราได้เพิ่มเติมได้รับพิจารณาและผมกับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็จัดแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมพี่ชันครับเรื่องนี้เนี่ย สำนักงานบัญชี จะรู้ บริษัทห้างร้านใหญ่ๆแต่เรื่องนี้รู้ไหมครับพี่พิชันกรุงเทพเนี่ยครับนี่ภาคใต้เราเนี่ยมีแค่ได้สองสถาบันการศึกษา คือผมโรงเรียนไทยคอมกับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ นะครับแต่ส่วนกลางพี่วิชันครับขออนุญาตอ้างอิงนะหัวเว่ยเข้ามาขึ้นทะเบียนพี่วิชัน Microsoft ก็ขึ้นทะเบียนครับเพื่อจะได้ลดหย่อน สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสองเท่าครึ่งเราพูดภาษาบ้านเราว่านิติบุคคลลดสองเท่าครึ่งเลยอ่ะนะนะครับอย่างนี้ครับ ส่วนกลางเนี่ยเขาทำกันต่อเนื่องมาจน เขาก็เรียกว่าสื่อสารแต่ของเราเนี่ยเนื่องจากเราเพิ่งเริ่มพี่วิชาญครับผมก็ได้ แค่เพียงว่าจัดแถลงข่าวไปเมื่อกลางปีที่แล้วแล้วมันอยู่เข้าช่วงข้อต่อการเสียภาษีพี่วิชาญครับ ก็ต่อการเสียภาษีก็คือว่าภาษีนิติบุคคลจะยื่นภาษีตอนสิ้นปีครับ พอเราเปิดแถลงข่าวกลางปี คนจะยุ่งกับภาษีบุคคลธรรมดาก็เลยตอนนั้นมันก็เลยปิดปิดช่วงเวลาครับ ต้องรอมาถึงปลายปีพอปลายปีพัด เราก็เรียกรอบภาษีสามสิบเอ็ดธันวา บวกให้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันพี่วิชาญครับเพื่อในการยื่นเสียภาษี บวกหนึ่งร้อยห้าสิบวันและบวกอีกเจ็ดวันถ้ากรณียื่นทางออนไลน์ คำว่า บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันมันจะถึงครบรอบคือวันที่สามสิบพฤษภาเนี่ยครับพี่วิชาญครับ ทำให้เรื่องนี้
อืม
ถูกสอบถามมาจาก บริษัทที่เอาพูดตรงๆบริษัทที่เคยช่วยเหลือผมนะครับครูใหญ่พัฒนาแอปใช่ไหมเอา เอาช่วยไปสองหมื่นห้าหมื่น เนี่ยบริษัทเหล่านี้ที่เคยช่วยผมก็เคยพูดถึงว่าครูใหญ่ที่ช่วยไปอย่างเงี้ยถ้าได้ลดหย่อนภาษีก็ดีนะครับ ผมก็เลยได้ไอเดียจากตรงนี้ครับก็หา ขึ้นทะเบียนพอได้ขึ้นทะเบียนก็ไปแจ้งเขาว่าถ้าอย่างนั้นผมออกใบเสร็จแบบลดหย่อนภาษีได้แล้วแต่ต้องตามมาตรการคืออบรมพัฒนาคนนะ ต้องอบรมพัฒนาผู้บริหารทำอย่างไรให้เกิด ตัวเลขปีที่แล้วครับสองสามล้านพี่วิชาญครับออกใบเสร็จหนึ่งล้านได้ก็ให้ผมเป็นที่ปรึกษาและสอนผู้บริหารทุกเดือนครับ นะบางบริษัทพี่วิชาญนะครับ ก็เดือนละเก้าหมื่นบาทก็จ้างผมปีหนึ่งหนึ่งล้านแปดหมื่นบาทครับอย่างนี้ครับเขาสามารถลดหย่อนภาษีได้สองล้านเจ็ดครับ ส่วนการ
อืม
การเก็บจริงก็อยู่ที่ในช่วงนั้นทางโรงเรียนไทยคอมเปิดโครงการลด คือพูดง่ายคือหลักสูตรร้อยบาทผมก็ลด เสนอมีส่วนลด อบรมปกติอันนี้เราสามารถลดได้ปกติครับผมผมก็มีส่วนลดร้อยบาทผมบางทีลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ครับผมก็มีช่วงของโรงเรียนครับที่ประกาศนโยบายแบบนี้ครับผมครับ
ครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการ ถ้าใคร อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม อยากจะสอบถาม โดยตรงเนี่ยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า ห้านะครับศูนย์ เก้าเก้า
ครับ
สี่ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า ห้านี่เป็นเบอร์โทรของครูใหญ่ โดยตรงนะครับส่วนเรื่องของ แอปพลิเคชันแอปไทยคอม ของ ครูใหญ่เนี่ยนะครับวันนี้คืบหน้า พัฒนาไปถึงไหนอย่างไรครับครูใหญ่ครับ
ขอบคุณครับพี่วิชาญครับ ด้วยเหตุที่ผมได้ขึ้นทะเบียนลดหย่อนภาษีได้เพราะเรามีแอปไทยคอมครับพี่วิชาญครับ แอปไทย ดอท คอม คำว่าแอปไทยคอมคือแอปไทย ดอท คอม นะครับ ปัจจุบันแอปไทย ดอท คอม ทำ smart city เมืองนะครับให้กับคอหงเป็นเมืองต้นแบบนะครับจังหวัดตรังสองอำเภอนะครับจังหวัดระยองนะครับพัทลุงนะครับอบต.
หนองธงของน้องโอภาราที่เป็นนักร้องนะครับทำแอป Smart City นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเราก็ได้เชิญให้ไปออกรายการทีวีอมรินทร์ทีวี นะครับ รายการ Win Win War Thailand ผมเพิ่งขึ้นไปกรุงเทพเมื่อเดือนเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วครับขึ้นไปเขาเรียกออดิชั่นนำเสนอที่พอเห็นจะเป็นจับต้องได้พี่วิชาญครับคือเรื่องสงขลายี่สิบสี่ พิมพ์คำว่าพิมพ์ใน Google ไปเลยว่าสงขลายี่สิบสี่ครับเราได้รวบรวมนะครับเรื่องราวของการเฝ้าระวังภัยด้วยตัวเองครับพี่วิชาญครับน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างตรงไหนหรือตอนนี้แผ่นดินไหวที่ไหน น้ำเอ่อน้ำจะท่วมมาทางทิศทางไหนประกาศเตือนของหน่วยงานรัฐจากที่ไหนรวมอยู่ในแอปชื่อว่าสงขลายี่สิบสี่ แอปสงขลายี่สิบสี่อยู่ภายใต้แอปไทย ดอท คอม ครับแอปไทย ดอท คอม ในพี่วิชาญครับมันเป็นแอปแม่ตอนเรียกนะครับเป็น gateway คือประตูทางเข้าที่ปลอดภัย พี่วิชาญจะเห็นว่าตอนนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับที่ถูกปลอมถูก มิจฉาชีพนะครับ หลอกลวงจะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีแอปให้คนเข้าถึงโดยง่ายอยากจะดูแอปการท่องเที่ยว one day trip เข้าไปในแอปไทยพิมพ์ว่าวิชาญ ช่วยชูใจก็จะมีเป็นวันๆว่าที่พี่วิจารณ์จัดรายการท่องเที่ยวก็จะมีอยู่ในนี้เหมือนกันครับแต่ที่ผมโชว์ชูก็คือ Smart City เมืองโกหงท้องถิ่นไหนจะทำ Smart City บอกมาเลยข้อที่สองก็คือเรื่องของสงขลายี่สิบสี่นะครับพิมพ์เข้า Google ได้เลยครับแล้วก็ให้ตั้งไปไว้หน้าจอไม่มีโฆษณาไม่มี เรื่องของ บังคับติดตั้งไม่มีครับพี่วิจารณ์ครับผมครับตอนนี้ถือว่า เข้าไปขั้นหนึ่งครับผม
ครับผมนะครับ ก็ นะครับเป็นข่าวคราวดีๆนะครับผลงาน ฝีมือครูใหญ่นะครับที่ พยายามพัฒนา เรื่องของ โรงเรียน สอนคอมพิวเตอร์ไทยคอมนะครับแยกออกไปการทำแอปพลิเคชัน พัฒนาขึ้นมาเป็น มาตรการความร่วมมือกับเดป้ากับกรมสรรพากรในเรื่องของการลดหย่อนภาษีในเรื่องของการพัฒนาคนพัฒนาบุคลากร พัฒนาผู้บริหารนะครับตอนนี้โรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์ไทยคอม ตั้งอยู่ที่ไหนถ้าใครอยากจะไปติดต่อเรื่องนี้ติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรขอเชิญครูใหญ่ครับหรือว่าเข้าไปดูที่ไหนที่รวดเร็วที่สุดครับครูใหญ่ครับ
ครับ ตั้งอยู่ที่ข้างเซ็นทรัลเฟสนะครับอยู่ที่ขนส่งบขสเหมือนเดิมครับอยู่ที่เดิมครับนะครับแล้วก็ เข้าไปที่ Google ครับเป็นโรงเรียนการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ไทยคอมได้เลยครับสามารถติดต่อข้อมูลได้เลยครับในนั้นจะสมบูรณ์ที่สุดเพราะผมรณรงค์เรื่องการปักหมุดแผนที่อยู่ด้วยครับนะครับแล้วก็ ที่ไหนที่หมุดแผนที่ไม่ถูกต้องหมุดแผนที่เบอร์โทรไม่ตรง เวลาเปิดปิดไม่ได้หมุดซ้อนหมุดซ้ำบอกมาได้เลยครับเราสามารถแก้ไขได้ครับแล้วก็เข้ามาสู่แอปไทยเพื่อจะบอกว่าถ้าเข้าแอปไทยแล้วข้อมูลจะถูกต้องและแม่นยำครับผมครับพี่วิชาญครับ
ครับ
วันนี้ถือว่าขอบคุณพี่วิชาญแล้วก็อสมทเป็นอย่างมากครับที่ให้โอกาสที่จะได้ประชาสัมพันธ์เรื่องมาตรการนี้ครับแล้วก็
ครับขอบ
ไม่หยุดครับแอปไทยคงไปต่อครับผมครับ
ครับขอบคุณครูใหญ่มากๆนะครับที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์บอกข่าวดีๆให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้นะครับก็ฝากไปถึงผู้ประกอบการ ลองแวะไปนั่งพูดคุยโทรศัพท์ไป ปรึกษาหารือกับครูใหญ่ดูนะครับท่านก็จะได้ มีข้อมูลดีๆนำมา ลดหย่อนภาษีนำมาพัฒนากิจการของท่านต่อไปนะครับขอบคุณครูใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม